สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ร่วมเลขเด่นแอดมินหนูน้อยห้าสูตร กับร่วมทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีพอใจดีนำท่านผู้ชมพอใจดีงวดนี้มีเด่นวิ่งรูดมาให้นำงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลง เพราะว่าพอเขาโรงพยาบาลเด้อค่ะเด้อหนูน้อย บ่ได้โทรไปเนาะท่านผู้ชม หนูน้อยบ่กล้าโทรไปรบกวน ลุงใจดีเนาะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่ด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะสิไปทางใดท่านผู้ชม ไปทางใดงวดนี้เฮาไปจังใดจังสิรอดท่านผู้ชมลาวพัฒนา คลิปนี้ร่วมเลขเด่นห้าสูตรพร้อมสรุปทุกเซียนเด้อค่ะเด้อ สรุปทุกเซียนทุกสำนักนะคะ รวมเด่น5สูตร ท่านผู้ชมเดี๋ยว ลืมเอาให้เบิง งวดที่ผ่านมาเด่นเดินดีหลุดเด้อค่ะเด้องวดนี้สิเดินตัวบ่ท่านผู้ชมย่านเนาะค่ะเนาะย่านไหมท่านผู้ชมเด่นเดินดีนี่ไว้ใจบ่ได้ไหมท่านผู้ชมเข้ามาดีๆก็หลุดไปจ่อย เลขติด เดินดี11งวดติดแม่ท่านผู้ชมหนูน้อยเสียวหนูน้อยย่านงวดนี้หนูน้อยไปบ่ถึกไปบ่เป็นท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาหนูน้อย พาพ่อแม่พี่น้อง เข้าป่าแม่ท่านผู้ชมหนูน้อยก็เลยย่าน สองตัวมาตัวนี่ก็หลุด สูตรนี่บ่เหรอท่านผู้ชม สองตัวสูตรสองนี่ท่านผู้ชมกำลังเดินดีอยู่ดิ กำลังเดินดีอยู่ท่านผู้ชม เลขไม่มาด้วยกันนี่ของเฮากะเอาอยู่สูงหวัดเนาะค่ะเนาะ เอาอยู่สูงหวัดท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข้าไปสามสูตรผ่านสามสูตรเนาะค่ะเนาะ เลขติดเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะงวดนี้ได้ตัวใดเด่นตัวใด ชนกับเลขเด่นพ่อแม่พี่น้องบ่ เด่นเดินดี เด่นเดินดี ชนกันบ่ท่านผู้ชมงวดนี้มาเบิ่ง ไปคนละทางบ่เหรอท่านผู้ชมงวดนี้ ตั้งแต่ว่างคลิปมากอะเห็นเลขชนกันบ่กี่สำนักเนาะท่านผู้ชม เด่นเดินดีงวดนี้ได้เด่น3 4 5ชนบ่พี่น้องชนกับเลข พ่อแม่พี่น้องบ่ ต่อมาเลขติด ต่อมาเลขติดท่านผู้ชม สูตรนี้11งวดติดเด้อค่ะเด้องวดนี้ หนูหน่อยกะยานไหมท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น1 8 5ตัวเดิมนะคะ งวดนี้ได้เด่นตัวเก่าดิท่านผู้ชม คันมันเด่นตัวเก่าซ้ำจังสี่หนูหน่อยว่า มันคือเป็นตะลวดแต่ละท่านผู้ชม หรือว่าจังได ต่อมา2ตัวมา1ตัว งวดนี้ได้เด่น5กับ7เอาท่านผู้ชมเลขชนกันไปหาตัวนี้ท่านผู้ชม5 5 5 3สูตรแล้วดิ ต่อมา2ตัวสูตร2ต่อมา2ตัว2ตัวสูตร2นะคะ จังบ่ซ้ำกันเนาะจังบ่ซ้ำกันเนาะท่านผู้ชม2ตัวมา1ตัวในสูตรที่1อันนี้สูตรที่2งวดนี้ได้เด่น1กับ2เอ้าท่านผู้ชม ได้ตัวเก่างวดก่อนก็ได้ตัวเก่างวดนี้ก็ได้ตัวเก่า1กับ2เดี๋ยวท่านผู้ชม1กับ2ไหม สูตรเลขติดนี่ท่านผู้ชม สูตรเลขติดกับสูตรนี่ งวดที่ผ่านมามันชนกันเข้าไปที่1ดิท่านผู้ชมเลขออก11งวดนี้ก็ได้ตัวเก่านำกันดิท่านผู้ชม1กับ1เนาะท่านผู้ชมงวดนี้จีบอ1หยังล่ะท่านผู้ชมถ้าบ่เบิ่น11สิ1หยัง แม่นบ่ท่านผู้ชม บวกผิดบ่ หน่วย10ร้อยพัน บวกถือคือกันบ่ท่านผู้ชม9บวก2เป็น11 1 2กะแม่นอยู่ได้ล่ะท่านผู้ชม ว่าแม่นบ่ท่านผู้ชมคนละงวดนี่ท่านผู้ชม0บวก1ก็ได้1 1 2แม่นอยู่ท่านผู้ชม ได้1 2 1 2 12 ต่อมาสองตัวไม่มาด้วยกันเนาะท่านผู้ชมสองตัว สองตัวไม่มาด้วยกัน สองตัวดับคู่บ่ท่านผู้ชมสองตัว งวดนี้ได้เด่น 7 กับ 2 เป็นเลขเด่นที่มาได้เด้อท่านผู้ชม แต่ว่าบ่กอดข้อกันมา เข้าใจเนาะค่ะเนาะเป็นเลขเด่นที่มาได้นะคะ แต่ไม่มาด้วยกันนะคะสองตัว 7 กับ 2 ไม่มาด้วยกันทำมากระจัดไว้เบาๆก็ได้เด้อท่านผู้ชม มันก็ได้ตัวเก่าเด้ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาได้2กับ7งวดนี้ได้7กับ2แค่มันสลับตำแหน่งกันซื่อๆท่านผู้ชม บัดที่นี้มาร่วมท่านผู้ชมร่วมได้จักโต3 4 5ชนกันไปที่5เด้อท่านผู้ชม3 4 5 1 8 1 8 7 1 8 7 2 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวท่านผู้ชม1 2 3 4 5 6 7 8งวดที่ผ่านมาได้8ตัวงวดนี้ได้7ตัวท่านผู้ชมสูตรใดสิจับใส่สูตรใดสิจับใส่กันได้บ่1กับ2บ่ท่านผู้ชม สูตร2ตัวสูตร2ไหมท่านผู้ชม มันยังเด่นอยู่ดิกับสูตรนี้ สูตรนี้ยันหลุดท่านผู้ชม แต่ว่าเลขมันชนกันไปที่หาชนกันก็สร้างถอดท่านผู้ชมหน่อยบ่มักหา สามารถหลุดได้เด้อท่านผู้ชมงวดนี้มักสูตรนี่ท่านผู้ชม1กับ2 1กับ2ตัวไหนจะมา ถ้ามาเปอร์เซ็นต์1 1เด้อท่านผู้ชมหนูหน่อยว่า1งวดเบื้องหันหนูหน่อยกับว่า1เนาะท่านผู้ชมถ้ามา1เพราะว่าเด่น1รอง2เด้อท่านผู้ชมเด่น1รอง2เพราะว่าตอนนี้ทางเลขมันมาอยู่ตัวที่1เด้ท่านผู้ชมเฮากะเน้น1ไปก่อนหลุด1บ่ท่านผู้ชม เฮ็ดแล้วมันเด่นหนึ่งเด้ท่านผู้ชม หามันชนกัน เปอร์เซ็นต์ มากอะ ก็มีอยู่ท่านผู้ชมเพราะมันติดสูตรนี้สูตรนี้ยังพันหลุด มันติดสูตรนี้นะท่านผู้ชมสูตรนี้กับสูตรนี้ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาสิให้เบิงรวมทุกเซียนนะคะ หลักกของพ่อใจดีท่านผู้ชมของพ่อใจดี มาแล้วนะคะ งวดนี้พ่อใจดี หนูหน่อยว่าคันของปูสังขาเข่างวดนี้นะท่านผู้ชมเอามาจับใส่กับนั้นเด่นเดินดีโหลด มันคืออยู่เด้ท่านผู้ชม งวดวังหันลุงใจดีบ่ได้ว่างเด้อค่ะเด้อ งวดวังหันลุงใจดีได้ศูนย์ลุงบ่ได้โทรมาบอกหนูหน่อยงวดนี้ท่านผู้ชม ลุงใจดีได้เด่นวิ่งรูดบนล่างตัวเดียวก็คือ7นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่มักกะจัดขัดคือเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านใดบ่ท่านเห็นท่านผู้ชม หลักร้อยนะคะ หลักร้อย 012 ต่อมาพ่อกม10 356เหล็กเด่น 356 เอา ของพ่อกม10เด่น56 356ได้ละท่านผู้ชม หลักหน่วยบนล่าง 6 7 8 9 0เด้อท่านผู้ชม งวดนี้พ่อกม10ว่างหลักหน่วยให้น้ำเด้อค่ะเด้อหลักหน่วยบนล่าง ว่างงวดแรกเด้อท่านผู้ชมวางให้งวดแรกนะคะ เลขไม่มาด้วยกัน5601ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชมของแม่นางเด่น1กับ2งวดที่ผ่านมาของแม่เขาเลขติด กับเลขวิ่งเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น1กับ2 389 12อาจารย์ต้อยนำโชค เลขวิน5678งวดนี้ ถ้าเลขอาจารย์บ่เขางวดหน้าอาจารย์ขอหยุดก่อนนะคะเด้อ ของอาจารย์ต้อย ต่อมาของพอจอย234นี่เด้ท่านผู้ชมของพอจอยกับเขาดีคือกันดิ234 234ไหมท่านผู้ชม เด่น234ดับ5บนล่างเอา เลขพ่อจอยดับหาบนล่างเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าหลายสำนักเด่นหาดิท่านผู้ชม ของหนูหน่อยก็เด่นหามันบ่รวมหาสูตรเด่นหา ของพ่อกม10ก็เด่นหาเด้ ปู่สังขะนี่เด้อท่านผู้ชมของปู่สังขะเด่น 1 2 3บัดที่นี่ท่านผู้ชม หนูน้อยว่า เอาเด่นเดินดีกับปู่สังขะ มาจับใส่กันบ่งวดนี่ หนูน้อยวางสิไหมท่านผู้ชม ถ้าเลขสูตรเด่นเดินดีนี่มันบ่ชน กับของปู่มันสามารถจับกันได้ แต่ว่าวันนี้มันชนกันไปที่3เลข3อยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามันชนตัวเดียว หนูน้อยว่ามันบ่มาท่านผู้ชม มันชนสองตัวมันจังสิมาตัวหนึ่ง บัดที่นี่ เอาจับใส่กันได้บ่ พ่อแม่พี่น้องว่าจังใด31 32 33 41 42 43 51 52 53บ่ท่านผู้ชม สูตรเด่นเดินดีนี่ท่านผู้ชมถ้าบรรลุถามาเนาะค่ะเนาะพูดถึงว่าถ้าบรรลุ กับสูตรของปู่สังขะนี่ท่านผู้ชม มันจับ วิ่นกันได้เป็นบางงวดอยู่เด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าจับได้ทุกงวดเพราะว่าเลข แต่ละสูตรมันก็บ่ได้เดินดีเท่ากันเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นไปได้อยู่ดิท่านผู้ชม หนูน้อยว่าไหม เนาะท่านผู้ชมคืออยู่ดิ สูตรนี้มันก็เด่น1กับ2มันก็ชน1กับ2ของปู่อยู่แล้วท่านผู้ชม ในนี้มีหมดเลยท่านผู้ชม3 3 2 3 2 3 1อีหยังมีหมดเลยท่านผู้ชม คือบ่ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องว่าจังใดคือบ่ อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่นหาสูตรกับของปู่สังขะท่านผู้ชมเอาไปเทียบกันเบิ่ง เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อเบิดแล้วท่านผู้ชมลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยสรุปให้ครบทุกเซียนแล้วเด้อค่ะเด้อ ท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดจะสั่งกาแฟยาสีฟันเด้อค่ะเด้อ แอดไลน์สแกน QR code หรือ โทร 0926325513 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพมีโมโนกับเขาชะงุมนะคะ โมโนบำรุงสายตาเขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะคะ ผู้ใด สิสั่งกะแอดไลน์สแกน QR code หรือโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ อ่ะคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้แห้งๆปังๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ